กระซิบบอกเรามาแนะนำรถกระบะมือสองให้ทุกท่านได้เลือกชมนะคะ รถกระบะมิตซูบิชิไททันนะคะ เครื่องยนต์ 2.4 ค่ะ เบนซินนะคะ รถปี 2011 ค่ะทุกท่านเป็นรถมือเดียวนะคะ เลขไมล์น้อยค่ะ เพียงแค่ 95,000 โลนะคะ โดยประมาณค่ะ ยางใหม่เพิ่งเปลี่ยนมานะคะ ทั้ง 4 ล้อเลยค่ะ เอาไปใช้กันได้เลยนะคะ รถได้สภาพแบบเดิมๆทั้งคันค่ะ เป็นรถบ้านเจ้าของขายเองด้วยนะคะ ไม่ใช่รถเต็นท์นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ ด้านหลังปูกระบะเรียบร้อยนะคะ พร้อมลุยพร้อมใช้ค่ะ 99,000 บาทถูกๆเลยด้วย สนใจรถคันนี้นะคะ มีเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิป โทรไปคุยสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ หรือว่าต้องการเข้าไปชมตัวรถนะคะ นัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางค่ะ ประโยชน์สูงสุดของตัวท่านนะคะ ไปทดลองขับและตรวจสอบสภาพรถพร้อมกับเอกสารต่างๆ ให้เป็นที่พึงพอใจก่อนตัดสินใจนะคะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ